กระบะผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋าฟรีดาวน์ค่างวด ห้าพันบ่สนแบรนด์บ่สนยี่ห้อมาเอาคันนี้ครับพี่น้องครับอ้าวก่อนอื่น สวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รถดีรถสวยไปทำมาหากิน คือจังสโลแกนละว่าเสี่ยยะขวัญใจคนจนนะครับเสี่ยยะนี่บักดาของพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งห้องเครื่องก่อนเลยนะครับผมตัวนี้เป็นมิตซูบิชิไททันห้องเครื่องเดิมๆเลยพี่น้องครับนี่ใส่แค่ชุดท่อแทนอินเตอร์เครื่องเดิมไส้ในเดิม ฝากระโปรงมีเคยถอดออกนะ เพราะว่าเคยเคลมสีฝากระโปรงมานะ แต่น่าจะไม่ได้เคลมสีหรอกเสี่ยยะคิดว่ารถคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเคยใส่ฝากระโปรงคาร์บอนเราถอดออกนะครับพี่น้องครับร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ของเครื่องใส่แค่ท่อแทนอินเตอร์ซื่อๆแต่ว่าเครื่องเดิมใส่ในเดิม ถ้าพี่น้องบ่มักเบิ่งแล้วมันอาจจะดูซิ่งเกินนะครับถอดออกถอดทิ้งเดี๋ยวเอาท่อยางใส่แทนพี่น้องครับบ่มีปัญหาครับเบิ่งขนาดแม็กนะครับเจ้าของเดิมนะครับถอดออกก่อนก่อนที่สิปล่อยยึดนะครับพี่น้องครับรถคันนี้เป็นรถมาจากร้านประมูลนะบ่เป็นหยังมาหาเสี่ยยะแล้ว พี่น้องเลือกไล่แม็กในใจมาโหลดบ่ว่าสิเป็นที่ อี สามสิบเจ็ด อาร์ พี วัน ซี แปด อาร์ อี สามสิบ ใบพัดล้อเวลโชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี เลือกมาได้หมด เดี๋ยวเสี่ยยะใส่ให้เอาไปฟรีดาวน์โหลด รถคันนี้เป็นมิตซูบิชิไททัน สองจุดห้า ปี สองพันสิบหก จ้ะ ภายในสวยกริบหัวเกียร์ซิ่งนะครับผมนะอยากได้เกียร์เดิมบอกเดี๋ยวหาให้บ่มีแนวยากครับขอแต่บอกเสี่ยยะ เสี่ยยะจัดให้ตลอดบ่เคยครับพี่น้อง เอฟ ซี หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดครับพี่น้องครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมสวยงามรถการันตีเลยบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำแต่รถคันนี้เจ้าของเดิมคือจังวาเลยครับ แต่งสิ่งแต่งจัดหนักจัดเต็มบัตรสุดท้ายผ่อนบ่ไหวปล่อยยึดแล้วก็ถอดของแต่งออกนะครับพี่น้องครับ นี่ฝากระโปรงท้ายเดิมๆกระบะไลเนอร์งามๆพี่น้อง อยู่เหนืออีสานกลางใต้ก็สามารถซื้อได้เด้อนำเสี่ยยะครับเพราะว่าเสี่ยยะใจดีอยู่แล้วครับ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี จัดตลอดไม่เคยขาด เลขไมล์หนึ่งแสนโล มีวัดบูธหนึ่งตัวโคตรสวยเลย เอาไปฟรีดาวน์เอาไปฟรีจอง เอาไปฟรีจัด เอาไปฟรีโอน เอาไปส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะจ๊ะ อ่างามๆแบบพี่ถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี บอบอว่าพี่น้องสิอยู่เหนืออีสานกลางใต้อยากได้รถมือสองคุณภาพดีไปใส่งานไปทำมาหากินเนาะคิดพ้อเสี่ยยะต่อให้เป็นกระบะแบนล่องนะครับผมจุดหมายเดียวกันไปได้คือกันครับผมบ่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกครับรถกูดีกว่ารถมึงดีกว่า เอาที่เฮาผ่อนไหว เอาที่เฮาไปรอดตลอดรอดฟังเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปบืนให้มันเกินโตถ้ามันเกินโตผ่อนบ่ไหวสุดท้ายปล่อยยึดคือเก่าปล่อยยึดกลับมาคือเก่าเฮ็ดจังไดล่ะมันไปบ่รอดก็ปล่อยยึดขึ้นมา มันก็บ่ดีนะครับติดเครดิตติดแบล็คลิสต์พอมื้อใดมื้อหนึงมีกำลังวังชามีทรัพย์มีสมบัติ อยากสิซื้อรถผ่อนจักคันให้ลูกให้หลานซื้อบ่ได้ครับย้อนเจ้าของติดแบล็คลิสต์ฉะนั้นก่อนสิซื้อรถซื้อเรือเอาให้มันพอพอดีกำลัง อย่าให้มันเกินกำลังเฮาถ้ามันเกินกำลังเฮาผ่อนบ่ไหว มาสิเดือดร้อนเด้อพี่น้องเด้ออ้าว เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ เสี่ยยะแน่นอน กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแก้ว